สวัสดีครับ กลับมาเจอเจอกันอีกครั้งครับกับคุณยาวตลาดไท วันนี้พามาดูแปลงกล้วยนะครับ อายุได้เดือนประมาณเดือนครึ่ง ใส่ปุ๋ยไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ระบบน้ำเป็นน้ำหยด ใช้ระบบน้ำหยดนะครับ เดี๋ยวดูเนี่ยท่อเมน ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ฝนชุกนะครับหญ้าขึ้นไวมากนะครับกำลังเร่งถากหญ้าอยู่ เนี่ยจะให้ถากที่บริเวณโคนต้นก่อนนะครับ เร่งถากบริเวณโคนต้นก่อน ส่วนบริเวณไกลๆก็อาจจะใช้วิธีฉีดยาฆ่าหญ้าช่วยนะครับ หรือใช้เครื่องจักรเข้าช่วยนะครับ ใช้วิธีถากหญ้านะครับ บริเวณโคนต้นแล้วก็ค่อยใช้เครื่องจักรเข้าช่วยนะครับ อันนี้อายุกล้วยเดือนเดือนครึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้เท่าที่เห็นเนาะ ใส่ปุ๋ยไปรอบนึงแล้วนะครับ ครั้งหนึ่งละ เป็นปุ๋ยสูตร ปุ๋ยยูเรีย เป็นปุ๋ยยูเรียนะครับ ที่ใส่ไปยูเรียสูตร สี่หกศูนย์ศูนย์ นะครับ คือปุ๋ยยูเรีย แล้วก็กำลังสั่งขี้ไก่มาลงนะครับ สังเกตดูต้น อ่ะก่อนนี้ เห็นไหมครับ ขึ้นสาม ขึ้นสามต้นเลยนะครับ อันนี้เราจะเลือกต้นหลักไว้ ต้นหลักก็คือต้นใหญ่นะครับ ส่วนต้นที่เป็นต้นที่เกิดจากตาข้างเนี่ยครับ สองต้น เราจะทำการตัดเทียนทิ้งนะครับ เลือกต้นหลักไว้เพราะต้นหลักจะต้นสมบูรณ์กว่า อวบอ้วนกว่านะครับ เนี่ยครับ ก็จะมีต้นเล็กบ้างนะครับ เนี่ยเจริญเติบโตได้ช้า ให้มันสังเกตแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะครับ ให้ความสำคัญกับต้นเล็กๆแบบนี้นะครับ เพื่อให้ทันต้นต้นที่โตแล้วนะครับ ดูกอนี้ครับ ขึ้นเยอะมาก สี่ห้าต้นเลย เลือกไว้ต้นเดียวพอครับ เลือกต้นที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ เลือกไว้ วิธีการจัดการนะครับ หลังจากนี้ก็คือเรื่องของกำจัดวัชพืชนะครับ เรื่องหญ้า การใส่ปุ๋ยนะครับ แล้วก็ถ้าฝนทิ้งช่วงนะครับ ก็ต้องรดน้ำช่วยนะครับ ปกติต้องได้น้ำอย่างน้อยๆนะครับ วันเว้นวัน จะได้เจริญเติบโตได้ดีนะครับ ส่งผลต่อคุณภาพนะครับ แล้วก็ขนาดของลำต้นนะครับ ที่จะโตโตไวนะครับ สังเกตใบนะครับ ใบจะเขียวนะครับ อันนี้คือไม่ขาดปุ๋ย เกษตรกรที่สนใจปลูกนะครับ ต้องการตลาดรองรับนะครับ โรงงานเราอยู่ที่อำเภอสูงเนิน จังหวัดโคราชนะครับ นครราชสีมานะครับ ใครที่สนใจปลูกต้องการรับทราบเงื่อนไขหรือต้องการตลาดติดต่อมาได้ครับ เรารับซื้อนะครับ หรือใครต้องการปลูกเพื่อทดลองทดลองดินนะครับ ดินของตัวเองปลูกได้ไหม ปลูกแล้วจะงามไหมนะครับ ตั้งแต่สิบต้น ยี่สิบต้นขึ้นไปเราก็มีบริการส่งเคอรี่นะครับ เป็นชุดทดลองปลูกนะครับ ตั้งแต่สิบหน่อขึ้นไปนะครับ ลองโทรปรึกษาโทรสอบถามได้นะครับ ไลน์ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ สอง หก นะครับ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ สอง หก นะครับ คุณยาวตลาดไทยเนี่ยครับ เดี๋ยวจะพามาดูเรื่อยๆนะครับ สังเกตว่าหญ้ารกนะครับ เนี่ยวัชพืชเริ่มมาละ อาจจะใช้วิธีฉีดยาฆ่าหญ้าก็ได้นะครับ แต่จะฉีดก็ต่อเมื่ออายุกล้วยสองเดือนขึ้นไปแล้วนะครับ ให้ตัวใบเขาเนี่ยครับ พ้นพ้นรัศมีละอองยานะครับ ที่เราจะฉีด โดยให้ระวังนะครับ ให้ระวังยาปลิวกระเด็นโดนใบนะครับ ยาใช้ได้สามารถใช้ได้ทั้งชนิดดูดซึมแล้วก็เผาไหม้นะครับ ใช้ได้ทั้งคู่ แต่ใครจะทำอินทรีย์ก็ได้นะครับ ก็ดี แต่อาจจะเพิ่มต้นทุนหน่อยนะครับ อันนี้ไม่ว่ากันนะครับ แต่เราให้ใช้นะครับ ใช้ในระยะที่ปลอดภัยนะครับเนี่ยครับ สังเกตนะครับ อายุครบหนึ่งเดือน เดือนกว่าแล้วเนี่ย โคนต้นเนี่ยครับ อันนี้เรียกว่าโคนลอย เนี่ยครับ โคนลอยละ เราต้องกลบโคนนะครับ ใช้ดินกลบโคนต้นนะครับ กลบเสร็จเนี่ยรากรากใหม่ๆเขาก็จะขึ้นนะครับ ก็จะเจริญเติบโตได้ดีขึ้นนะครับ อันนี้ช่วยได้ช่วยได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ใครสนใจวิธีปลูกนะครับ เชิงการค้านะครับ ลองเข้าไปอ่านไปศึกษาดูได้นะครับ ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท กล้วยหอมทองปทุม ดอท คอม นะครับ พิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท กล้วยหอมทองปทุม ดอท คอม นะครับ หรือโทรปรึกษานะครับ ได้เช่นกันที่เบอร์ศูนย์ หก สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ สอง หก นะครับ เบอร์นี้เป็นไลน์ด้วยนะครับ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ สอง หก นะครับ โอเคนะครับ ใครอยากรู้เรื่องอะไรนะครับโพสต์เรื่องอะไรอะคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวจะพยายามหาความรู้มาให้นะครับ แปลงของเราก็จะมีตั้งแต่อายุเพิ่งเริ่มปลูกกำลังหนุ่มสาวแล้วก็กำลังเก็บเกี่ยวก็มีนะครับ เดี๋ยวจะพยายามถ่ายมาให้นะครับ ฝากช่วยกดไลค์นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ จะได้ทำคลิปมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ